สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเทพสิงหารบ้านนายูง วัดแห่งนี้ครับถือว่าเป็นวัดที่สำคัญใน อำเภอนายูงในจังหวัดอุดรธานีเลยก็ว่าได้นะครับ และผู้ที่จะให้ข้อมูลได้ดีที่สุดครับเกี่ยวกับวัดแห่งนี้สถานที่สำคัญ ของวัดเทพสิงหารบ้านนายูงแห่งนี้นั่นก็คือ ท่านคุณครูสวัสดิ์อุ่นเที่ยวตอนนี้เพิ่นอยู่กับผมแล้วไปติดตามนำกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสวัสดิ์อุ่นเที่ยวนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญข้าราชการครูบำนาญ มื้อนี้ได้มีโอกาสเอ่อมาซอยงาน ทาสีหอระฆังใหม่ของวัดเทพสิงหาร วัดหลวงปู่เครื่องธรรมจโรนะครับ ซึ่งเป็น ผู้ก่อตั้งวัดเทพสิงหาร มาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ได้ต้องขอขอบคุณไสวน้อย นกบ้านนา ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของวัดเทพสิงหารคนหนึ่งมา ถ่ายทำสารคดีว่ามีอย่างในสำคัญอยู่ในวัดเทพสิงหาร คือวัดเทพสิงหารนี่ก็เป็นวัดของเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อพระครูประสิทธิ์ธรรมรักษ์เจ้าคณะอำเภอนายูงนะครับซึ่งสืบทอดจากหลวงปู่เครื่องธรรมจาโร ครับในช่วงนี้ทางวัดเทพสิงหารโดยการนำของท่านพระครูประสิทธิ์ธรรมรักษ์ก็ได้บูรณปฏิสังขรณ์ท่าสีหอระฆังและหอกองอยู่น้ำกันนะครับ ซึ่ง เกิดจากศรัทธาญาติโยมสร้างมาได้หลายปีแล้วยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีมาแล้วนะครับสีมันก็ถลอกวันนี้อาจารย์เทียนชัย กับคุณละน้องกับพ่อมญาติโยมชาวบ้านนายูงหลายคน นะครับบริจาคทรัพย์ ซื้อสีมาท่านะครับตอนนี้ ลงมาชั้นล่างแล้วครับใกล้สีเรียบร้อยนะครับ สำหรับวัดเทพสิงหารนี่ก็ถือว่าเป็นวัดหลักของอำเภอนายูงนะครับ ก็มีสถานที่สำคัญ หลายอย่างนะครับ เช่นอันดับแรกก็คือกุฏิหลวงปู่เครื่องธรรมจโรนี่กุฏิหลวงปู่เครื่อง กุฏิหลวงนี่คือกุฏิหลวงปู่นะครับ กุฏิหลวงปู่เครื่องธรรมจาโร อันอันตรงนี้เป็นศาลาครับศาลา ต่อเติมจากที่ หลังเก่าที่ชำรุดไปแล้วหลวงปู่ เครื่องสร้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เตียงนอนของปู่นะครับนี่เป็นหีบหีบศพของหลวงปู่เครื่องธรรมจาโร หลังจากที่ปู่ไปพระราชทานเพลิงศพแล้ว หีบศพก็เอาเก็บเอาไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ไอ้ตรงนี้เป็นเป็นไม้ไอ้ไม้เกล็ดนะครับเขาเอิ้นว่าไม้เกล็ดนะครับตัวนี้ สมัยโบราณเพิ่นบ่มีสังกะสีเด้อ ต้องเอาไม้นะครับเอาไม้เอากระเบื้อง อันนี้เพื่ออนุรักษ์ของเก่าไว้นะครับอันนี้ ไม้บ่แม่นเอาไม้เลื่อยมือในสมัยก่อนนะครับบ่ได้เอาเครื่อง เลื่อยคือซุมื้อนี้ แผ่นเกล็ดแผ่นไม้นี่ก็ ยังคงสภาพเดิมไว้นะครับ ครับ ไอ้อีกอย่างหนึ่งอันนี้ตรงนี้คือเป็น ธาตุเจดีย์ของ บิดามารดาของปู่เครื่องนะครับ ของพ่อตนของแม่นะครับ ไอ้ไอ้ช่วงอันนี้เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่แกะสลักจากไม้ตะเคียน จากน้ำล่างนะครับ เอาไปให้สร้างอยู่บ้านโนนบกแกะสลักขึ้นมาครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ก็ทำพิธี แห่จากวัดไอ้โนนบกอำเภอน้ำโสมซึ่งเป็นที่ช่างแกะสลักเอามาประดิษฐานไว้ตรงนี้ นะครับลูกหลานพระจักมาสักการะบูชาระลึกนึกถึงคุณงามความดีของหลวงปู่ ก็มาได้ทุกมื้อนะครับนะครับ แกะด้วยไม้ตะเคียนอยู่แซ่อยู่น้ำล่างต้อง จากพศใดยังบ่ฮู้นะครับพอดีช่วงหลังเนี่ยเอาไมโครไปขุดก็เลยไปเจอ นะครับ มีสองส่วนส่วนหนึ่งคืออยู่วัดอายุ วัดป่า แสงธรรมมันสว่างนะครับ จากไม้ตะเคียนต้นเดียวกัน อันนี้แกะเป็นพุทธรูป อีกช่วงหนึ่ง ท่อนหนึ่งก็ว่าแกะเป็นหลวงปู่เครื่องธรรมโจตรงนี้นะครับ ครับไอ้ที่สำคัญอีกตรงหนึ่งก็ตรงนี้ก็คือเป็นเจดีย์ เก็บอัฐิหลวงปู่เครื่องธรรมจาโรนะครับอัฐิแล้วก็ป้อม บาทจีวรอัฐบริขารทั้งหลายของหลวงปู่เครื่องจะอยู่ข้างในนะครับ เวลา ทำบุญในวันที่ยี่สิบหกมีนาของทุกปีนี้จะเปิดให้ลูกให้หลานมา บูชาป่าไตมาร่วมทำบุญเพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีของหลวงปู่เครื่องนะครับเปิดทั้ง สี่ด้านได้นะครับหลวงปู่ นี่หล่อด้วย ทองเหลืองนะครับนี่ก็ เวลาสงกรานต์เวลานั่นก็ ลูกหลานเขาสิเอาไปข้างล่าง ไปให้ลูกหลานให้ญาติโยมได้หดได้สรงในช่วงสงกรานต์นะครับ หลังจากหดสรงเสร็จแล้วก็มาประดิษฐานไว้ที่เดิม ซึ่ง หลวงปู่ได้ไปเข้าเฝ้านะครับ พระบาทสมเด็จพระราชินีพร้อมด้วย พระลูกย่าเธอนะครับก็ เสด็จมาช่วง บ้านเมืองกำลังเดือดร้อนนะอยู่ค่ายทหารบ้านน้ำส้มครับ ท่านสสสุรชาติก็ได้นำปู่เฮา ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวต้องการที่อยากจะ มาสนทนาธรรมกับหลวงปู่เครื่องนะครับมันก็ได้ไป ที่ค่ายทหารบ้านน้ำทรงนะครับ เป็นเหตุที่ว่า สนทนาธรรมเสร็จแล้วได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถามปู่เครื่องว่าหลวงปู่อยากจะทำอะไรไหมปู่อยากสร้างสิมท่านอยากสร้างสิม สิมก็คือโบสถ์นั่นนะเป็นภาษาอีสานนะครับเพิ่นก็เลยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เลย พระราชทาน ทรัพย์ส่วนพระองค์พร้อมด้วยพวก บริวารข้าราชการที่มาเข้าเฝ้าตอนนั้นก็ร่วมบริจาค เป็นทุนเบื้องต้นให้หลวงปู่สร้างสร้างโบสถ์หลังนี้นะพระอุโบสถหลังนี้นะ หลังจากนั้นลูกหลานก็พากันสมทบแล้วจนแล้วเสร็จนะครับ ตรงนี้คือคือต้นมะข้อเขียวนะครับคนอยู่ทางอื่นอาจจะไม่รู้จักต้นมะข้อเขียวมันจะออกผลในช่วงช่วงเขาพรรษาช่วงเขาประดับดินก็สิ เมื่อ เดือนเก้าเดือนสิบหลวงปู่เกืองกตคุโนหรือหลวงปู่เกืองอุ่นเที่ยวนะครับ อดีตก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านนายุง คนหนึ่งนะครับ หลังจากที่หลวงปู่เกืองนี่ไปเป็นทหาร สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อย แปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เกิดสงครามโลกขึ้นนะครับปู่เกืองนี่เป็นคนหนึ่งเป็นทหารพลทหารคนหนึ่งซึ่งไปร่วมรบ จากพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จึงได้กลับมาหกปีร่วมไป สงครามโลกหลังจากที่ปลด ทหารมาแล้วก็ได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย แปดสิบแปด จนพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด ยังได้เกษียณ อายุราชการเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่ว่าบุคคลหนึ่งที่ไปร่วมรบนั่นกันก็คือปู่ขาว มีเจดีย์อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยหลวงปู่ขาวแสนสุวรรณไปรบน้ำกันสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงปู่เกืองนี่แต่เกิดพ.ศ. สองพัน สี่ร้อย ห้าสิบแปดนะครับเพิ่นได้เสียชีวิตพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เป็นเวลาสิบกว่าปีมาแล้วนะครับเคยมาบวชบวชอยู่ สมัยนั้นสมัยน้อยก็เคยมา เล่นกับปู่เกืองประจำนะครับเป็นคนใจดีอารมณ์ดีอดีตทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ อันนี้ก็คือ บุคคลสำคัญที่อยู่ในตรงไอ้ตรงนี้เป็นของพ่อตู้เซลเป็นหมอยาโบราณนะครับจะรักษาลูกรักษาหลานอยู่แถวนี้ละ นี่นี่ของปู่กานะครับนั่นของอาจารย์วิรัตนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ล้วนแต่บุคคลสำคัญนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นป้ายแนะนำนะครับประวัติหลวงปู่เครื่องธรรมจาโร ช่วงนั้นองค์การท่องเที่ยวทั้ง จังหวัดอุดรธานีก็ได้สำรวจที่ท่องเที่ยวต่างๆครับก็ถือว่าเอาวัดเทพสิงหารหรือเอาบ้านนายูง เป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์หรือเชิงอนุรักษ์ ธรรมชาติและก็บุคคลสำคัญ อันนี้คือหลวงปู่เครื่องธรรมจโรนะครับนี่ ครับนี่สมเด็จรุ่นที่อยู่จำปาสักนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่ง นี่หลวงปู่เสานี่หลวงปู่มันนะครับภาพนี้เป็นภาพที่ หลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้นิมนต์ปู่เครื่องไป เฝ้าที่ที่กรุงเทพนะครับ ที่ สำนักพระราชวังของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงนี้อยู่ค่ายทหารน้ำส่งนะครับ ภาพใหญ่ก็คืออยู่อยู่อยู่ทางในนะครับอยู่ทางในอันเจดีย์ ภาพชัดเจนอันนี้คือทาง ผู้ดำเนินการเป็นได้ถ่ายมา เพื่อโปรโมทเพื่อเชิญชวนพี่น้อง ได้มาเที่ยวมาชมมาศึกษาประวัติความเป็นมา ของวัดเทพสิงหารวัดหลวงปู่เครื่องธรรมจโรนะครับ ส่วนรายละเอียดพี่น้องก็สามารถ ค้นคว้าเบิ่งได้นำ YouTube นำ Google นะครับว่าหลวงปู่เครื่องวัดเทพสิงหาร อำเภอน้ำโสมหรืออำเภอนายูงนะครับก็สิเห็นรายละเอียดนะครับ ก็ ผมในฐานะที่ว่าเป็นลูกของปู่เกิงเป็นลูกของทหารผ่านศึกก็ภูมิใจที่พ่อได้รับใช้ชาตินะครับวันนี้ก็ ให้ไสวน้อยได้ มาถ่ายเพื่อว่าเป็นสารคดีอีกแบบหนึ่งนะครับครับขอบคุณครับ